โอ้โหเรียบร้อย ถ้าเข้าฟีเจอร์นี้บันเทิงแล้วนะ โอ้โหแล้ว2,200ด้วย 2,200ด้วย โอ้โหเพื่อนๆแตกนอก แตกนอก 2,232 นะคะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับเกมลูกรักลูกใจของเราเนาะกับ SweetBonanza วันนี้เนี่ยพกเครดิตมาหลักพันนะเพื่อนๆ 2,000 นะคะ วันนี้เนี่ยตั้งใจจะ bet หนักนิดนึงนะ อาจจะตื่นเต้นตื่นใจนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเดิมพันก่อนอ่ะ60 70 80 90 90 ดีกว่าเลขกำลังสวยเลย มาปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมเปิดโอกาสได้รับฟีเจอร์2เท่านะ โอ้โห แล้ว combo ดีซะด้วยสิ โอ้โห พักก่อนแป๊บนึง ลำพังเปิดก็ยังจะเข้ายากอยู่แล้ว อันนี้ปิดไปเลย น่าจะยากกว่าเดิมนะ น่าจะมาให้เห็นเลยนะ น่าจะแบบไม่มาให้เห็นเลย อะไรแบบนี้หรือเปล่า ปึ๊บ วันนี้ตั้งใจปั่นเองด้วยเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยละกันเนาะ อยากให้ทำทุนเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ปึ๊บ ไม่ตื่นเต้นเลยอะ่ะ bet 87 เรา bet 100 ดีไหม ให้มันตื่นเต้นตื่นใจนิดนึง ปึ๊บ อยาก bet 200 เหมือนกันนะ แต่กลัวไปไว กดสัก10รอบน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่ถึงด้วยซ้ำหรือเปล่า ปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยๆ bet ช่วงนี้เนี่ยเวอร์ชันอ่ะ ปรับ bet ก่อนนะคะ ไปที่100เนาะ ช่วงนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆนะคะ เล่น เราไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหนที่มันจะแตกดีหรือไม่แตกดีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกดีมากๆ แต่เราไปเล่นเวอร์ชันไอคริสต์มาสใช่ไหม ไม่มาเลยนะ ปึ๊บ โอเค องุ่นลายกล้วยน่าจะต่อ อ่ะฮะ สวย ปึ๊บ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวอร์ชันไอคริสต์มาสแตกดีมากๆ แต่ให้เทียบกับเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละเพื่อนๆ นะคะ เพราะว่าดูดิ ลายมาเหมือนจะดีนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ดีเหมือนเดิม ดูเห็นไหม โคตรเละเทะเลย โอ้โห สภาพ โห แล้วมา2ไม้ตลอดเลย สวย ลายสวยแบบนี้ไหลไหมอ่ะฮะ องุ่นน่าจะต่อ สวย พิษลง อ่ะฮะ ต่อไหมโอ้โหเพื่อนๆรอบนี้ combo หนักนะโอ้โห สวย นี่ไงกล้วยลงโอ้โหเรียบร้อยถ้าเข้า feature นี้บันเทิงแล้วนะโอ้โหแล้ว2,200ด้วย 2,200ด้วยโอ้โหเพื่อนๆแตกนอก แตกนอก 2,232 นะคะ นี่แล้ว3ด้วยโอ้โหอีกไม้หนึ่งเท่านั้นไม่มาเลยว่ะโอ้โหไม่งั้นบันเทิงแล้วน่ะ หัวร้อนว่ะ มาดิมันต้องมาสักรอบนึงแหละโอ้โหสภาพ แล้วแบบผลไม้เละเทะจริงๆดู โอ้โห แล้ว combo 1รอบ2รอบเงี้ย แล้วเมื่อกี้ combo หนักนะ feature ได้3ไม้ขาดอีก1ไม้ไม่มา หัวร้อนมากๆ ปึ๊บ หมดหวังแล้วแหละ 3,000 ความจริงถ้าทุกคนเล่นแล้วทุกคนแตกนอกขนาดเนี้ยก็หนีได้ก็หนีเลย นี่คิดจะไปก็ไปให้สุดดูดิมันจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นยังไงตอนนี้ปรับเบ็ดไปที่125แล้วนะเพื่อนๆ150ไปเลย นี่ ทำการใหญ่นะใจตรงนิ่งเพื่อนๆปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เริ่มท้อแล้วว่ะ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคือฟีเจอร์เนี่ยมาแค่1ไม้2ไม้แหละสูงสุดก็อยู่ที่2ไม้เมื่อกี้3ไม้ไม้4ไม่ลง องุ่นน่าจะต่อเนี่ยเห็นไหม ถ้าผลไม้มันไม่สวยก็แบบเอาฟีเจอร์มาให้กันหน่อยก็ได้ นี่เละเทะทั้งผลไม้นะคะฟีเจอร์ก็มาให้เห็นแค่2ไม้3ไม้เองนะ ผิดหวังมากๆเลย เขาถึงบอกแหละว่าช่วงเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยเกลือมากๆถ้าให้เทียบกับเวอร์ชัน X Christmas นะ X Christmas นี่เขามาแบบ combo แบบ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วแบบถ้าเป็น X Christmas อ่ะเขาก็จะแบบ combo สัก1 ถึง 3รอบเพื่อนๆแล้วตัวคูณเขาก็ไม่น่าเกลียดนะแต่อันเนี้ยคือดูดิ อะ ผลไม้ก็เละเทะแล้ว combo แค่รอบหนึ่งเมื่อกี้ที่เราแตกนอกแค่นั้นเองและฟีเจอร์เมื่อกี้ combo โคตรหนักนะไม่ลงอีกไม้หนึ่งไม่มา ผิดหวังมากๆกับเวอร์ชันนี้ เราจะหนีไปเล่น X Christmas ชั่วคราวก่อนนะเพื่อนๆสถานการณ์ปกติเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ อย่าลืมกิจกรรมนะคะกิจกรรมของบาโบนะคะเข้าไปที่แฟนเพจเนาะกดติดตามนะคะแล้วแคปหน้าจอไว้ส่ง DM ให้แอดมินเลยนะคะเรามีการสุ่มแจก แน่นอน นะคะ ชื่อเพจอยู่ใต้เดี๋ยวแนบให้ตรงคอมเมนต์ละกันเนาะสามารถไปกดติดตามข่าวสารทุกอย่างนะคะของบาโบได้เลยเนาะมีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะ ปึ๊บ อ่ะ กลับมาที่ SweetBonanza ของเรา จากทุน 2,000 ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ 1,300 1,200 แล้ว นะคะ โอ้ความจริงเราน่าจะไปตั้งแต่มาแตกเมื่อกี้แล้วเนาะ 2,000 เมื่อกี้ก็ถือว่ายังไม่ขาดทุนอะ แต่ไหนๆก็ไหนๆละคิดจะไปต้องไปให้สุด มาดิมันจะซักเท่าไหร่กันเชียว แต่ผลไม้มันเละเทะไม่ไหวเลยนะ ดูดีสภาพ โอ้โห 100 แล้วนะ อันเนี้ยอุตส่าห์ลดเบ็ดลงจาก 150 นะเมื่อกี้ ก็ยังไม่มาให้เห็น น่าจะไม่กล้าจ่าย ถึงจะเข้าฟีเจอร์จริงๆก็น่าจะจ่ายแค่ รอบหนึ่ง ถ้าให้เดานะ ปึ๊บ แนะนำไปเล่น เอคิดมาเถอะเพื่อนๆ ไม่ไหวเลย นะคะ กับต้นตำรับเขา โอ้โห เกลือไม่ไหว แสบไตไปหมด ปึ๊บ โอเค พักเถอะ แล้ว 93 สุดท้าย นะคะ โอเค ใครอยากให้บาโบทำทุน โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยกู นะ ใครอยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ แต่วันนี้รู้สึกหัวร้อนมากๆเลย ขอไปอีกหน่อยได้จะมา โอ้โห ขนาด 75 สุดท้ายก็ยังไม่มา โอเค งั้นเราจบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่นะคะ ในเกมหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?